เอาไปก่อน
เดินเอาไปเลยนี่เอานางก็ติดตามก่อนทีแรก
Before I met you, everything was black and white.
ไหนนะ บทหนึ่งอาตี
Now it's so different.
ดีอ่ะ
Now it seems so right. Before I met you, everything was black and white, but it's so different.
บทไหน บทหนึ่งโอเค
Now it seems so bright.
อาซันได้กี่บทแล้วนะ
You bring the color to my life.
สี่บทแล้ว ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก
สอง
ชื่ออะไรนะลืม
You bring the color.
เก้า
น้องก้าวน้องก้าวได้กี่บท
ได้สอง ได้สอง
น้องก้าวได้หนึ่งบทสองบทแล้วเหรอ
ไม่นี่บทสอง แล้ว
You bring
อูบทสองแล้วเหรอว้าวเก่งจัง คุณครูน้อยครับผมคุณครูตอนนี้ครูใหญ่ หอบอยู่นะให้คุณครูน้อยสอน
เดินเอาไปเลยนี่เอานางก็ติดตามก่อนทีแรก
เอาสามทีดูดิให้น้องตีสามทีดูดิ
เนี่ย
เนี่ยสามที
โอเค
เย่ถูกต้องอันนี้สามที
หยุด
นี่ด้วย
หยุด
นู่นด้วย โอ้ได้แล้วอ่ะบทแรกอ่ะเออได้แล้วอ่ะ
นี่น้องจานนี่น้องจาน
ให้น้องตี
เอาเล็ก
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน แล้วก็น้องเพิ่งได้บทแรกต้องสอนน้องด้วย
มาไหม มานี่ยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นไป ยืน โอเค นี่
อ่ะตีเบาๆเออ
นี่ โอเคเอา นี่กลาง
อืม
ไป
อ่า
อีกกลาง
อืม
ตีกันเอ๊ะตีกลางก่อนโอเคลง
อืม
ลง
โอเคเก่ง
ลง
น้อยบทโจ้งอ่ะน้องระวังไม้นะ จับไม้ดีก่อน
มา ดูนะก้าวดูนะ
เอาไม้พิสันตีเลยก่อนบทหนึ่ง
สองสาม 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 โอเค โอเค โอเคขึ้นเลย
บทไหนเนี่ย
บทหนึ่ง บทหนึ่งเลยบทหนึ่งไปแล้วบทสองไปแล้ว
บทสามที่ไหนล่ะ สอนไปสองบทบทหนึ่งเลย
บทสามบทสามบทสาม
บทไหนนะ
บทหนึ่ง
บทหนึ่งอาตี กี่ตีอ่ะ บทไหน บทหนึ่งโอเค ต้องบท สองบทแล้วเหรอ
ไม่นี่บทสองแล้ว
อูบทสองแล้วเหรอว้าวเก่งจัง คุณครูน้อยครับผมคุณครู